อะไรนะ
พ่อสิได้ซื้อพ่อได้เก็บไว้ให้เอื้อยนะ ไปรับจ้างแล้วก็เก็บไว้ให้เอื้อยพอได้เอื้อยไปเฮียน
อื ม คือว่าง่ายๆคือทางครอบครัวแม่นี่แบบว่าทุ่มใจแต่กับน้องเดือนนะเนาะ
โดย
อ่าคือความหวังนี่อยู่นำน้องเดือน
โดย
อ่าแม่อันนี้คือความคิดของแม่นี่ถ้าว่าน้องเดือนเปิดเรียนจบมานี่แม่อยากส่งเสริมเพิ่นไปเรียนในด้านใด
ก็แล้วแต่เพิ่นแล้วแต่ลูกนะคันว่าลูกอืม
อ๋อแล้วแต่เนาะ อ่า
ถ้าลูกอยากไปเรียนหยังก็ แม่ก็สิส่งหั้นนะมีบ่มีก็สิจำเป็น
อ๋อ จำเป็นเนาะ
โดย
แต่ว่าคือน้องเดือนเพิ่นนี่เป็นว่าคน โดยสบายดีแม่
เอ้ยสบายดี
ปอไม่ใช่นั่น
มาแต่ยามโต
ปอทุพี่น้องตัวใหญ่อีหลีมาเข้ามาก่อนแดดเลย โอ้โต้ง ปอพี่น้อง
มีกุ้งนะ
ได้ปลาคอตัวบักบะเริ่มเทิมเลยเนาะ อืมทางนี้ฝนตกแห้งอ่าอยู่ได้สักคืนนี่นี่
โอ้ยลืมกุ้งก่อน
อ๋อโถปลาดุกได้บ่มีวะนี่
บ่
เออมีแต่ปลาคอพี่น้องปลาคอปลา อ่าซิวเนาะกุ้ง อ่ะอ่าเลือกเห็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่บ่นี่
กินแล้ว
เอ อสบายดีน้องเด่น
โอ้ยน้องเด่นอยู่
เออจำไอ้ได้อยู่บ่บัดนี้
น้องน้อย
น้องน้อยบ่ผู้นี้
เลย
โอ้บัดน้องเด่นนี่จ้ะ
อยู่เทิง
เออน้องน้อยอ่ายังยังมีอีกอยู่ได้ผู้น้อยอีกผู้หนึงเนาะ
เลยน้องพูด
เอ อ โน่ยพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะอ่าบัดอ่าเอื้อยเด้เพิ่นไปแล้ว
น้องเรื่องไปเฮีย
เอ อไปเฮียนแล้วเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็แดดแดดพี่น้องเอ้ย โดยเนาะกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนอยู่ทางไกลทางไกลอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พี่แหละอ่าเข้ามาอ่าทางเฮือนน้องเดือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยแดดแดดเนาะแม่เพิ่นก็มาตะยามป่าพอดี แต่ว่าทางนั้นน่ะครึ้มฝนสิมาอีกแล้วได้ทางนั้น ปอเถอะ ผู้นี้ว่าลูกหลานนะ
โดย
เออสบายดีละเออพูดน้องเด่น
น้องเด่น
อ่าน้องเด่นเออจะคล้ายๆกับน้องเดือนเนาะพูดน่ะ
เลย
โอ้ <laughs> อ่าเถอะ จังได้อ่าไปโรงเรียนแล้วบ่พูดนี่กะ
บ่ บ่ได้เฮียน
ยังไม่ลงเรียนอยู่ ว้ายเป็นชาวใหญ่เลยคือบ่ไปโรงเรียน ฮะ
ลำบาก
เป็นจังได โอ้ยอมยิ้มอยู่ละบัดนี่เนาะ <laughs> ขี้อายบ่ยังบ่ได้ไปโรงเรียนนำหมู่บ่ ฮะ
โอ้ยมีเงินซื้อเครื่องเสื้อผ้าหน้าแพรให้เพิ่น
เออ โดยโดย
แล้วโรงเรียนมันก็ไกลนะ
อืม
ลำบากแน่
ลำบากเนาะ
เนาะ
ที่แหละอาคือน้องเดือนเพิ่นเพิ่นยังตัดสินใจไปเฮียนอยู่มันยังก็
โรงเรียน
กินนอนชนเผ่าบ่เพิ่นว่าเนาะเฮียนกินนอนชนเผ่า อ่าบัดคือน้องอ่าเด่นเพิ่นเด้ซั่น
น้องเรียนเพิ่น
ไปกันบ่ ได้ไปเฮียนครับ เฮ็ดจังจะแต่ละมื้อ
พอได้ ลกหญ้ามันช่วยแม่
เออ
เพิ่น
เนาะ อ่าๆบัดอ่าผู้นี้บัดบ่อยากคือหมู่เนาะอ่าบัดอ่าน้องเด่นกับน้องเดือนนี่ก็สำแกะพิมพ์มาเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย
เด้อ
<laughs> ครับเจ้าลงเฮียนอยู่แล้วว่าเจ้า
อืม
บ่ได้เข้าเออเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเป็นจังใดอ่ะก็อยากเข้าอยู่บ่อีหล่ะ อ่ะเนาะอันนี้ไม่เบาดูอยากเข้าอยู่
โดย
อืมแต่ก็เป็นจังได๋จะแบบบ่มีเงินบ่
โดย
เอออยู่พี่น่ะมันมันมันไกลโรงเรียน
แม่น
แล้วก็ค่ารถค่าล่างก็บ่มี
โดย
เออแบบจุเจ้าไปเฮียนอยู่บ้านใดก็
นั่นเขียนเพิ่น
อ๋อภาคอ่าหน้าโรงเรียนพุ โอ้โธ่บ้านในบ้านนี่บ่มีเลยบ่นะ
บ่ ก็ยังบ่ได้สอน
เออแต่แต่โรงเรียนได้มีบ่
มี
มี
มีแต่บ่มีครูสอน
โดย
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็ให้เอื้อเดือนเพิ่นนั่นแหละอ่าเป็นครูสอนจักหน่อยนี่ อ่าเรียนจบมาก็ให้เอื้อเดือนเพิ่นเป็นแม่ครูประจำบ้านแล้วแหละ จักปีได้ล่ะ
สิบสอง
สิบสองบ่เออเนาะสองปี ก็เคยเข้าไปอยู่บ่แถวในเมืองตะลุมตลาดเข้าไปบ่
บ่
บ่ได้เข้าไปชับ
โดย
อ่าเพราะว่าส่วนส่วนใหญ่นี่ก็แบบว่าบ่ได้ค่อย พ่อกับแบบขู่คนแบบภายนอกเนาะ เบิ่งน้องๆเพิ่นแต่ละคนนี่ย่านเลยพี่น้องเอ้ยงบเงียบๆอยู่ก่อนมันนี่ แต่ช่วงนั้นพากันไปหาจับบ้งอีก <laughs> เนาะไปหาจับบ้ง อ่ามาขั่วแบบว่ามันเป็นดักแด้เนาะ บ้งก็เล่นกับย่านอยู่บ่
ยาก
ย้าน
โอ้ทำว่าบ้งตัวน้อยๆคือเจ้าไปจับบ่ย่านเนาะนะ
โดย
อ่าบ่ย่านปานใดเพิ่นว่า อ่าแคนเป็นหยังไรล่ะนะ หืม
บ่รู้
บ่ฮู้ แม่น
จักแผลพี่
บ่แม่นดื้อบ่บ่แม่นดื้อแล้วไผใหม่แต่น้อยไปจัก
ไปการนำแม่แล้วก็จัก
<laughs> เอ่ อ
น้ำยังขวดแล้วเป็นนั่น
แม่เพิ่นนี่มีแต่ลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะ
เลย
สี่สี่สาวด้วยเนาะ
เลย
สี่สาวน้องเดือนน้องเด่นแล้วก็น้อง
น้องน้อยน้องพูด
น้อง น้องน้อยน้องนนท์เอ่อแม่นบ่
พูด
น้องพุธอืม เป็นจังไดล่ะหลังจากได้เฮือนหลังนี้กับตอนอยู่พุทธดีใจอยู่บ่
ดีใจ
อ่าตัวนี้นอนกับบ่ย่านผ้าย่านโพนแล้วบัดเนาะ
บ่
อ่าคักๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยู่พุ่นนี่โอ้ยเนาะอ่าแบบคือว่าอะไรฝนตกมานี่ผ้าห่มแพปกนี่แม่นเปียกนะเนาะนางเนาะ
โดย
อ่าก็สิจี้กล้องใส่น้องเพิ่นอยากชวนน้องเพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ยเพราะอ่าลืมหั้นนะมาเทื่อใดก็ก้มหุ้ยอยู่ก็มันนี่แต่ว่าน้องเดือนเพิ่นก็คือกันได้น้องเดือนก็ขนาดลืมอยู่กับบ่ได้ค่อยปากได้ผู้นั้นก็ได้อ่า
ไปเพิ่นก็บ่ได้ปานใดดอก
อ่า
เพิ่นไปเฮ็ด
ก็คืออ่าทางเขาอ้ายก็บ่ได้เข้ามาดูบ่
บ่
เออบ่ได้ค่อยเข้ามาดูปานใดเพิ่นว่าอ่าแต่ละมื้อก็มีแต่ไปหาดึงหญ้ามันพี่น้องเอ้ยอยู่กับอ่าสามคนไอ้น้องเพิ่นนี่ก็เลยแบบว่าบ่ได้ลืกหมู่ลืกคู่ปานใดเนาะอ่าแบบก็เคยไปลิ้นอยู่บ่งานบุญงานหยังนั่นนี่ก็ไปอยู่บ่
ไป
ไป
อืมต้องต้องแบบอ่าจังใดมีหมู่มีหยังพร้อมไดอ่าบัดใหญ่มาจังเออไปหาเงินหาคำบ่นั่นบ่นี่มีหมู่แนะนำกันอ่าไปผู้เดียวยอกๆบ่ได้อ่าแต่ว่าแม่ก็อุกใจอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
ลูกแล้วแต่เอื้อผู้เอื้อยคือน้องเดือนก็จักสิซ้ำได้หั้นนะแม่มีเงินส่ง
อืม อื มอืมอืมบ่มีเงินส่งเงินยืนพี่น้องเอ้ยมันก็ลำบากนั่นแหละเนาะเพราะว่าคือว่าแหละเงินกูมื้อนี่เงินแสนหนึ่งได้
อันนั้นก็ไปเฮียนชุดนั้นก็ได้เงินพวกอันอ้ายหั้นแหละให้เพิ่นก็ซื้อสบู่สแบง
อ่า เออ อ่าอ่าอ่า
นำเพิ่น
แม่นได้ช่วงหนึ่งก็เห็นทั้งเขาอ้ายเพิ่นลงไปอยู่อืมเอาใหญ่มาจักหน่อยก็จังลงไปเฮียนอ่าโรงเรียนอ่ากินนอนชนเผ่าน้ำน้องเดือนเพิ่นพุ่นละแต่ว่าต้องได้ตัวเลขได้เนาะ
เว้าแซน เออได้ตัวเลข
อ่าต้องได้ตัวเลขได้ลงเฮียนกับแม่ครูเพิ่นเว้านำก็สิปากนำแม่ครูอยู่บ่ใช่เดี๋ยวนี้เหรอ
ผัดคือน้องเดือนผัดอยู่เพิ่นผัดเว้า
อ่าอ่า
บัดมาหาพ่อหาแม่ก็บ่อยากปานใด
อ่าแต่ว่าอยู่พูดนี่เว้าเนาะ
เลย
อืมเป็นอย่างไรวะเนาะพี่น้องเนาะโอ
อัน้มาบ้านมาอีก
ย เบิ่งฉัน เนาะพี่น้องเนาะแบบโอ้ยงบงับอยู่
เออ
คือน้องเด่นนี่เด้ใช่น้องเด่นก็เว้าเป็นอยู่บ่แบบผู้บ่าวก็มาล้มอยู่บ่น้องฮะ
แล้วและผู้บ่าว
แล้วเลยบ่แปลกดอกพี่น้องเอ้ยไฟสิกล้ามาแน่นี่เนาะจักอันใด
บ่เป็นลมบ่าวเออ
อืมจักอันใดมือหายหรือว่ามืออารมณ์บ่ดีเฮ้ยไปก้นหญ้ามันได้จะบ่ได้มีผู้ใดมาแซวบ่บ่มีครับ ว่าแล้วก็เจ้าจักปีแล้วนะ สิบเจ็ดโอ้ใกล้ได้ใช่พี่น้องเนาะ อ่าใกล้สิบแปดแล้วก็ถือว่าแบบอ่า มีจังไดมีครอบมีครัวก็ได้เนาะสิบแปดปีสิบเจ็ดปียังอยู่อดใจรอ อ่า
ยังบ่ทันอยากได้เพิ่นน่ะยังอยากหาเงินพอได้ เบิ่งพ่อเบิ่งแม
อื่ มแล้วแรกก็ยังบ่ได้เคยมีไผมีเคยเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยอ่า ก็คือเว้าแหละเนาะแบบ แบบบ่ได้ไปลิ้นไปหัวทั้งอื่นทั้งไกลเนาะก็เลยบ่มีหมู่บ่มีพวกแล้วก็แบบว่าบ่มีอ่าผู้แบบผู้บ่าวที่นํแบบมาลมมาแอนพี่น้องเอ้ย อ่านี่ก็ถาม ถามหัวดอกเนาะพี่น้อง ก็แบบมีแบบว่า ก็มีสเปคอยู่บ่
โอ้ย
ฮะ เออแบบว่าเออแบบมักคนสไตล์นั่นสไตล์นี่ก็มักอยู่บ่
ยัง
บ่ได้คิดเลย อ่า เนาะพี่น้องเนาะอ่า
ไปคิดนั่นนั่นดอกคันเวียกการหั่นเออเพิ่นช่วยแม่
แบบดำให้ดำหน้าก็มัน ต้องมีแผนจักหน่อยแหล้วเนาะต้องแบบเออหาผู้บ่าวมาดำหน้าซอยเนาะดกหญ้ามันก็ต้อง เออมันต้องอย่างชั้นเด้
แล้วแล้วตะน่ะ
<laughs> แล้วเนาะเออ
มีแต่เฮ็ดเองผู้บุกกะบับนั่นแหละเพิ่นน่ะกับ
อืมๆ พอแล้วก็แม่นี่มีมีครอบครัวตอนนั้นอายุจักปีแม่
สิบแปดปี
สิบแปดปีเออ
ก็ส่ำน้องเดือน
อ่า
เถ
โอ้ยแม่นี่เคยไปกรุงเทพ
เลย
เออ <laughs> ไปไปเฮ็ดงานไปจังตอน
ขายพริกแกง
ขายขายข้าวพริกแกง
ข้าวแกงเลย
อืมพ่อก็ไปหาเงินคือกัน ก็เลยพ่อเออ อ่าอยู่อยู่อยู่ปีตอน
งอนสองสามปี
สองสามปี ได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ นี่ก็สิบ่ได้ไปพ่อเนื้อครูอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นบ่ใช่เนาะไปขายพริกแกงคือกันบ่ <laughs> ก็อย่าตีอย่าว่าเด้อเนาะพี่น้องก็เว้าหยอกเว้าหัวกันเนาะพี่น้องแบบว่าอืมพอ น้องเพิ่นเว้านำพี่น้องเอ้ย ผู้นี้แห้งแล้วผู้นี้จำทามนี่หันใช่แม่นี่ ทำแบบว่าให้แม่เป็นล่ามให้รถนะ <laughs> โอ้ยเนาะอ่าบัดข้าวต้มขนมกายมากก็กล้าควักกล้าเอิ้นเพิ่นอยู่บ่เป็นคนมาขายกะ บ่กล้าครับแล้วฉะนั้นนี่บ่เสียเงินจักบาทนั่นนี่เนาะ
คันมีเงินก็สิเอิ้น มีเงิน
อ่าเพิ่นคือเว้าแหละแบบว่าผู้เพิ่นบ่ค่อยปากกับเพิ่นบ่ปากอะไรนะ
ก็พอสิได้ซื้อพอได้เก็บไว้ให้เอื้อยนะไปรับจ้างแล้วก็เก็บไว้ให้เอื้อยพอได้เอื้อยไปเรียน
อื ม คือว่าง่ายๆคือทางครอบครัวแม่นี่แบบว่าทุ่มใจแต่กับน้องเดือนนะเนาะ
โดย
อ่าคือความหวังนี่อยู่นำน้องเดือน
โดย
อ่าแม่อันนี้คือความคิดของแม่นี่ถ้าว่าน้องเดือนเปิดเรียนจบมานี่แม่อยากส่งเสริมเพิ่นไปเรียนในด้านใด
ก็แล้วแต่เพิ่นแล้วแต่ลูกนะคันว่าลูกอืม
อ๋อแล้วแต่เนาะ อ่า
ถ้าลูกอยากไปเรียนหยังก็ แม่ก็สิส่งหั้นนะมีบ่มีก็สิจำเป็น
เออ จำเป็นเนาะ
โดย
แต่ว่าคือน้องเดือนเพิ่นนี่เป็นว่าคนคือสิเรียนเก่งได้พี่น้อง
โดย
เพราะว่าจังซั่นนี่บ่ได้ตัวเลขแบบว่านักเรียนเก่งไปเรียนพุ่นดอกเนาะอ่าเพราะว่าคือสิเรียนเก่งอยู่ได้
โดย
อ่า ก็คือว่าแหละ แต่ว่าในบ้านนี่อึด แม่ครูเนาะอึดแม่ครูสอนนี่ก็ห่วย
โดย
ให้เป็นครูเป็นหยังแบบว่าตอนตะบิดเนี่ยครูอาสาได้เนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
โดยโดย
เรียนในบ้านสอนในบ้านพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ว่าคือว่าอันแหละมันก็แล้วแต่เงินเฮาเนาะ
โดย
ถ้าเงินเฮามีเฮาอาจสิได้ไปต่อ
โดย เงินบ่มีก็จำเป็นอยู่
คือ อ่าเอา ตรงๆเลยแบบว่าคือน้องเพิ่นไปเรียนที่นี่แม่ส่งเดือนหนึงได้ได
ก็ อิงตามเทื่อก็เดือนหนึ่งสามแสนสี่แสนนะตามแม่หาได้
อื ม
อันแม่หาบ่ทวงบ่ทันก็จกซื้อข้าวแน่นะแล้วก็ส่งให้น้องเดือนแน่ก็ประมาณแสนหนึ่งสองแสน
อ่าๆแบบว่าวิธีการส่งเงินนี่ลงไปให้กับโตเลยหรือว่าผากบ่
ผาก
เออไปผากอยู่ในใช้แบบนี้
ผากอยู่ใกล้ๆนี่แหละแล้วก็ส่งไปหาอาจารย์
เออสมมุติว่าแบบว่าเพิ่นมีแบบเงินโอนเงินหยังสิเนาะ
โดย
เออโอนเข้าบัญชีผู้นี้ผู้นี้เออ
โดย
อ่าๆ
คันแม่ห้ามบ่ทันแล้วก็เพิ่นก็ได้อด
ถือว่าน้องเดือนนี่ถือว่าประหยัดได้ใช่เนาะถือว่าเป็นคนประหยัดได้ใช้เงินเดือนหนึ่งบางทีก็เดือนละแสนแสนปลายสองแสนสามแสน
โดย พยายาม เออ โดย โดย
ว้าพี่น้องเอ้ยเนาะในยามอ่าแบบว่าช่วง อ่า ของอีสังมันก็ขึ้นในนี่นะป้าถือว่าโอ้สุดๆเลย
โดย
น้องเดือนเพิ่นขึ้นมาบัดนี้ก่อนบ่ได้ถามเพิ่นเอาไปแบบใช้แบบใดคือว่านี่บอกสูตรนี่ว่าซั่น
อันใช้แต่ซื้อซบอันนั้นเด้เครื่องใช้ของซอยเพิ่นสบู่สะแบง
เอ่อ บ่เข้าน้ำเด้จ้ะแม่
ข้าวน้ำเพิ่นเลี้ยง
โอ้
นะเพิ่นได้ซื้อแต่แนวอยู่แนวกินตอนเช้า
อืมๆๆๆๆเป็นสบู่สำแบงเท่านั้นเนาะเออแบบข้าวน้ำจำปานี่เพิ่นเพิ่นเลี้ยงเพิ่นชง
โดยโดย โดย โดย
อ่า
กับอันเวลาเพิ่นเข้ากีฬาหั่นก็เพิ่นซื้อเองหั้นนะ
อืม อ่าแบบ
คือ
ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็ถ้าว่าแบบว่าบางคนผู้ที่ว่า จั่งใด อันนี้ก็หาหาเงินเสริมได้แบบว่า
โดย
บางคนก็ไปรับจ้างล้างถ้วยรับจ้างแบบว่า ตามร้านอาหารซี้นะ
น้องเดือนเพิ่นก็วางมหนึ่งฮอดมสามเพิ่นก็ขายเครื่องนำแม่เพิ่นแม่ฮักเพิ่นเด้
อ่า อื
เพิ่นก็ให้มื้อละสิบพัน
ม อ่าๆ
แต่ว่าเพิ่นเรียนห้องใหญ่แล้วย้านเพิ่นสิบ่ได้ขายนำแม่ลิฮักเพิ่น
อ่าบ่บ่มีเวลาเนาะ
โดย
อ่าเพราะว่าส่วนหลายแบบ คือเข้าใจอยู่พี่น้องเอ้ย อาทิตย์หนึ่งได้พักแต่สองมื้อคือวันเสาร์กับวันอาทิตย์
โดย
อ่าบัดนี้จักอันใดสิแล่นซักเสื้อผ้าหน้าแพรแหน
โดย่
เนาะอ่าแล้วก็
โดย
อ่าเมียนห้องเมียนหยังบัดเบิดไปแล้วมื้อหนึ่ง
โดย บางครั้งก็ พอน้ำตาจะออกนำลูกพู้นแหล้วลูกบ่มีเงินแม่ก็บ่มีบัดนี้หั้นนะ
อืม แล้ว
โดย
ยังอีกจักปีแม่
ยังอีกสามปี
อีกสามปีถือว่าถึงเส้นชัยแบบว่าจบ จบในการเรียนพี่น้องแต่ว่าต้องไปเรียนต่อวิชาชีพบัดนี้อ่า
โดย แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ถามปิดเรียนเพิ่นก็ถามว่าอยากเรียนอันแบบพวกไฟฟอกไฟฟ้านี่นะเพิ่นก็เคยถามอยู่แต่ว่าน้องเดือนเพิ่นบ่มีทุน
เออ เออโอไฟฟ้านี่ก็ได้ได้ดีนะ
บ่มีเงินนะ แต่ละปีเพิ่นก็สิโจะถามเอาแต่ละคนแต่ละคนในห้องเรียนหั้นเด้แต่น้องเดือนเพิ่นบ่ให้คำตอบเพิ่นบ่มีเงิน
อืมแบบว่า แบบว่าเออจบมาแหละอ่าจะไปสายใดและเพิ่น
โดย
มีตัวเลขให้เอา
โด ย
แพงบ่แม่เคยถามลูกบ่
เพิ่นมีแต่ว่าซื้อส่งแต่ว่าซื้ออยู่ซื้อกินนี่นะน้องเดือนเว้าฮะ
เออขอเพียงแต่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินเท่านั้น
โดย
ไปเฮียนฟรีโอ้โธ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าน้องเดือนนี่ยังบ่กล้ารับปาก
โดย โดยยันแม่บ่มีเงินส่ง
อ่าแต่พอแล้วก็เนาะท้ออยู่ได้เนาะแบบว่ายามแบบนี่มาแล้วก็แต่ละคนนี่แม่นหาเงินมาก็แม่น
โดย พอได้ส่งแต่เอื้อย
อ่าพอได้ส่งแต่เอื้อยพี่น้องเอ้ยฮะเนาะเป็นมุกเป็นใจเด้อจ้ะ
โดย
อ่าบัดฟังมาแล้วก็ซึ้งอยู่ได้
โดย
เนาะเพราะว่าเสียเสียสละเบิดกูคนได้นี่
โดยเสียสละให้เอื้อย
อ่าเสียเสียสละ
พวกน้องกัน
อ่าน้องเดือนเพิ่นอ่าแพงอยู่บ่น้องเดือนแพงอยู่โอ้ถามแพงเอื้อยหรือบ่น้ำแล้วบัดเด้อนะคือสิแพงแห้งฉันโอ้ยอ่าคือเขาได้แม่แบบว่าคือสมมุติว่าได้ห้าสิบโลนี่กุ้มบ่เดือนนะ
กุมอยู่
กุ้มเนาะ
โดย
อ่า
แม่ก็ลำบากแต่น้ำเขานี่แหละ
เพราะว่าคือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยถึงสิได้เงินมาเฮาก็ต้องไปซื้อข้าวอยู่ดีสินะ
โดยแบ่งให้ลูกแน่แบ่งซื้อเขาแน่
อ่า ขุดจิตรอจิตหยังเนาะกลุ่มไปขาย
อันมีรถเฮ็ดแม่ก็คือสิบ่ลำบากปานนี้นะ
เอาแบบ
เฮ็ดนาก็ได้
แบบง่ายๆเลยคือคือกับบ่มีคนแบบว่าชวนไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะบ่คือน้องๆเพิ่นนี่เพราะว่าใหญ่เบิดคนแหละแต่นี่บ่มีเนาะ
บ่ โดย
อ่าเพราะว่าเอ้าน้องน้องเพิ่นผู้นั้นก็ใหญ่เลยนี่ใหญ่เลยนี่ก็ดกกล้าได้เลย
เออได้แน่หากบ่มีไผบ่มีผู้ชวนเนาะเฮาเป็นคนบ่มี
อ่า บ่มีเนาะบ่มีผู้ชวน แต่อุกได้
อุก
หาเงินซื้อข้าวได้
แม่ก็ แม่ก็ยังอุก
อ่า
จะอยากส่งลูกผู้กกจะอยากซื้อข้าวสู่น้องกิน
อืม ข้าวเปลือกนี่แม่เฮ็ดนี่ปีหนึ่งได้บ่สิบกว่าสอบ
คันแม่เฮ็ดหั้นก็ระดับซาว สามสิบ
อื
มันลำบากบ่มีรถ
ม อืมอืมปีปีนี้ถือว่าบ่ได้ดามจากก้นเลย
บ่ได้ดำบ่ได้ดำพวกโก
อ่าเนาะพี่น้องแต่แต่แต่ตอนมีรถนี่ก็บ่ได้ถึงขั้นแบบว่าอดปานใดเนาะเพราะว่าเฮาพอแบบว่ามีข้าวเจ้าของพร้อมแล้วก็หาเพิ่มพร้อม
โดย โดย โดย
ว้ายเนาะรถนี่ก็ห้าหกหมื่นผู้ใดพี่น้อง
โดย
แต่ว่าแบบว่ารถมือสองบ่รถเก่ารถหยังบ่เฮาหามาแบบว่าซื้อจักรมันใหม่ๆใส่นี่ก็ระดับมงสามหมื่นสิโอเคอยู่เนาะจังใดก็สู้ๆเด้ออืมมีหยังสิบอกเอื้อยบ่นี่น้องเดือนนี่เชื่อว่าเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นมีโทรศัพท์อยู่นี่
<laughs>
ฮะ นี่เรียกว่าสู้ๆเนาะอ่าน้องน้องกับแม่ทั้งนี้เป็นกำลังใจให้ <laughs> อดออมเอาพี่น้องเลย โอ้ แต่ว่าเอ้าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เราเลิกอะ ปูนี่บุปากน้ำจักเถื่อปูนี่ อ่าบ่าวเอาเงินให้แล้วขอบใจบ่าวเด้อ นบมือ เออขอบใจ
ขอให้อยู่ดีมีแรงนะ
เอ อพี่น้องเลย อ่ากับบ่แม่นว่าซั่นที่ดอกแบบว่าอยากให้น้องๆเพิ่นเนาะกล้าเว้ากล้าว่าสินะแบบว่ากล้าแสดงออก อ่าบ่ต้องอายเนาะนับมือเฮาสิแบบ อ่าออกไปสู่ในโลกกว้างนะ อ่า ยุคนี้แบบว่ามันต้อง กล้าได้ถ้าถ้าบ่กล้านี่โอ้ยเฮาอยู่แต่แบบ เดิมๆแบบ นี่มันก็คือว่าแหละ ยากยาก จังใดก็สู้ๆเนาะน้องเดือนเพิ่นก็ขอให้อ่าเฮ็ดจบไวๆ อ่ะเนาะโอเคเนาะสบายดี
อ่าสบายด
โดยีสบายดีบ่แม่นกระปอบบ่ได้นะน้ำหัวนะโอเคเนาะพี่น้องเนาะจังใดทางบ่าวตาเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อเนาะพี่น้อง หากว่าเนาะคลิปนี้ว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยน้ำลายหลายพี่น้องโอ้มามื้อนั้นกับน้องเดือนเพิ่นก็ยังพากันนั่งเสียหญ้าอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นเสียหญ้าเบิดแล้วเพิ่นก็ปลูกต้นมะพริกแน่ อ่าผักขะแยงแน่พี่น้องมะเขือแน่หัวข่าหัวสิไข่พี่น้องเต็มอยู่ ทางนี้เพิ่นเฮ็ดหยังต่อเด้นี่ เฮ็ดสวนผักบ่เนาะ <laughs> ฮ่าเจ้า เฮือนหลังใหญ่หลังงามนี่ก็ได้อ่าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นสดสวยมาพี่น้องเลย นี่นะเนาะจังว่าโอ้ยก็ให้ อ่าสู้ๆทั้งน้องเดือนผู้เฮียนทั้งนั้นก็ได้ อ่าทั้ง น้องทั้งแม่ทั้งนี้เนาะหาเงิน อ่าส่งอยู่พี่น้องเลย ก็จังใดก็เป็นกำลังใจทางครอบครัวน้องเดือนเพิ่นเนาะพี่น้องอ่ะท้ายคลิปนี้หากว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องคนใดอยากสวยๆกับครอบครัวของน้องเดือนก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้บ่ตาเองก็ได้ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง อ่าสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องคือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย